จอกเหี้ย
Last player standing.
Nope. มึงอ่อนจังวะ
Spike down. C.
ไอ้คุณอ่านกูเล่นเล่นเล่นนะมึงกูยิงเท่ามึงแล้วเนี่ย assist ห้าด้วยอะ assist ห้าด้วยอะดูดิ
You suck!
เอ๊ะเธอ เฮ้ยนี่มึงดูกูปาดแป๊บเดียวเนี่ยกูได้เลยหนึ่งตัวเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูดูดูระเบิดเดี๋ยวแป๊บนึง
Surprise, motherfucker.
Player standing.
อะไรวะ
What? What the fuck?
กูตัวหนึ่ง
Hello, motherfucker.
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะอ่อนเกินไอ้เหี้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะมึงดูดิมึงดูดูดูแล้ว จำ
You will not kill my ally.
ดูแล้วจำดิดูแล้วจำดิดูแล้วจำดิเต้ดูแล้วจำดิ